สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาอัปเดตนะครับต้นแบล็คเบอรี่นะครับ ที่ผมได้ทำการตัดแต่งกิ่งไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้ เกือบสามสัปดาห์แล้วนะครับหลังตัดแต่งกิ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ยอดก็เริ่ม แตกออกมาแล้วนะครับ ก็ แตกออกมาอยู่หลายยอดนะครับ ซึ่ง แต่ละยอดตอนนี้ก็ ยัง ไม่เห็นช่อดอกนะครับโผล่มานะครับ แต่ก็ มีบางยอดนะครับ ที่ เริ่มมี ตุ้มดอกนะครับ โผล่มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ยอดนี้ก็ เหมือนกันนะครับ เริ่มมีตุ้มดอกโผล่มาแล้วนะครับ ส่วนยอดอื่นนะครับก็ ยังไม่มีตุ้มดอกเลยนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้นะครับ ช่วงที่แตกยอดใหม่นะครับ ศัตรูพืชนะครับพวก เพลี้ยไฟนะครับจะชอบมากนะครับ ดังนั้น วันนี้นะครับก็จะ พามา ตัดแต่งนะครับใบนะครับ ที่อยู่บริเวณ โคนยอดนะครับ แบบนี้นะครับ ใบที่มันคลุมนะครับบริเวณโคนยอดเนี่ยเราก็เด็ดทิ้งเลยนะครับ เพื่อ ไม่ให้นะครับ เป็นที่ ซ่อนตัวนะครับของ พวกแมลงศัตรูพืชต่างๆนะครับ ยอดนี้ ก็ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับ เมื่อยอดโตขึ้นกว่านี้นะครับ ใบมันก็จะ มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ดังนั้น ใบที่มันอยู่บริเวณ โคนยอดโคนกิ่งเนี่ย เรา ก็เอาออกไปก่อนนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ พวกศัตรูพืชนะครับพวกเพลี้ยไฟนะครับ เพราะว่า ถ้า ช่วงที่ยอด แตกออกมาใหม่เนี่ยถ้าเจอ เพี้ยไฟเข้าไปนะครับ ยอดอาจจะชะงักการโตนะครับ พวก ช่อดอกก็ อาจจะไม่มานะครับ ดังนั้นเราก็ต้อง ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ก็ เด็ดออกไปให้หมดนะครับ ให้มันโล่งๆไว้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเด็ดออกก่อนนะครับ ครับ หลังจากนะครับที่เราได้ ตัดแต่งนะครับ ใบที่อยู่บริเวณ โคนยอดนะครับ ออกหมดแล้วนะครับ ก็จะดู โล่งๆหน่อยนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับ ผมจะ ป้องกันเพี้ยไฟนะครับโดยการฉีดน้ำนะครับ ฉีด ให้ทั่วทั้งลำต้นเลยนะครับ ตั้งแต่ ยอดด้านบนนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับฉีดให้ทั่วเลยนะครับเพราะว่าเพี้ยไฟเนี่ยไม่ชอบน้ำนะครับ ในส่วนปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยตัวนี้ผมใช้สูตร สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด นะครับอันนี้เป็นปุ๋ยสำหรับฉีดพ่นทางใบนะครับ ก็ ผมจะฉีดประมาณ สี่ห้า วันนะครับมาฉีดครั้งหนึ่งนะครับอัตราส่วนก็ตามที่ ฉลากเขาบอกเลยนะครับ ส่วนใครมีสูตรอื่นนะครับก็ ใช้ได้นะครับแต่ต้องเน้นตัวกลางที่มันสูงๆนะครับ เพื่อมา ช่วยนะครับเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการ ออกดอกนะครับของน้องเขานะครับ ซึ่งข้างๆนะครับตัวนี้ผมก็ ปลูกต้น สตรอเบอรี่ไว้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังโตนะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็ มีหน่อนะครับ โผล่ขึ้นมานะครับหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งไปนะครับ ครับก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการให้น้ำน้องเข้าก่อนนะครับ ในการให้น้ำนะครับ ผมก็ จะให้น้ำแบบนี้เลยนะครับ ก็คือ ฉีดไปให้ทั่ว ต้นน้องเขาเลยนะครับ น้องเขาจะได้ สดชื่นนะครับ พวก เพลี้ยไฟนะครับ จะได้ไม่มารบกวนนะครับ ส่วนวันไหนนะครับที่ให้ปุ๋ยทางใบนะครับ ผมก็จะรดแค่โคนต้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ติดดอกออกผลอยู่นะครับ ครับ ต้นนี้นะครับเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ พามอาร์คสี่สิบห้านะครับ เป็นแบล็คเบอรี่มีหนามนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งเมื่อกี้นะครับเป็นพันธุ์ ฟรีดอมนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับต้นนี้ก็ได้ ติดดอกออกผลนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เพิ่งติดดอกนะครับ ก็ อาจจะยังไม่ดกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอให้มัน ออกดอกเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายมาให้ชมนะครับ ช่อนี้ก็ ดกอยู่นะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้จะมาอัปเดตให้ชมใหม่นะครับ ขอบคุณครับ